พาผู้ใหญ่เพิ่นไปช่วยน้องก็ยังช่วยได้
อืมโดยโดย
น้องก็คิดเห็นน้ำใจของเอื้อย
โดยโดย
แสนน้องสิบ่มีก็น้องคิดน้ำใจของน้อง
โดยโดยเนาะขอบใจอาสาสั้นกะญาติเพิ่นค่ำกลับเนาะโดยโดยอาสบายดีเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้ อเจ้าเจ้า
บ่เคยพ่อบ่เคยได้เกี่ยวข้าวล่มจักเทื่อ ปีนี้ได้เกี่ยวข้าวล่ม ฮะ หากะหากะอากาศเย็นหน่อยติ อืม ค่ำไวได้ยามนี่ค่ะ บ่คือได้บ่คือยามมันแล้ง แม่น
เพราะว่าแจ้งง่ายอยู่
<laughs> บัดหนาวเลยนานแจ้งบ่ <laughs> เออเด้
ยามันเฮานอนน่ะยามันดอกน้ำแจ้งยามัน เกี่ยวบาดมือ
ฮะ
เกี่ยวบาดมือ เกี่ยวบาดมือก็เอาไว้
เบิ่ง ไปเฮ็ดได้อีหล่ะอันนี้ โอ้มาเอิด เกี่ยว <laughs> บาดมือเจ้าของ อันยำใส่เบิ่งเบิ่งสิกึดเลือดให้เพิ่นก่อนพี่น้องขออนุญาตเด้อเนาะ อ่าๆเบิ่ง กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะมาพ้อกันอีกแล้วในยามแลงๆพี่น้องเอ้ยโอ้แดดอ่อนๆเนาะ มาพ้อกันตอนนี้ก็ยามค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากกินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงพักผ่อนหย่อนกายเนาะก็เลยลงมาเกี่ยวอีกจักเล็กจักน้อยจักหน่อยก็สิให้ทางเพิ่นเมื่อพี่น้องเอ้ยก่อนสิเมื่อก็สิพาพี่มาพาน้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆสากอนพี่น้องเนาะป้าถ้าว่าบ่ได้ซุมเพิ่นมาเกี่ยวซอยมื้อนี้ก็ ยังหลายเติบพี่น้องเอ้ยเพราะว่าข้าวมันล่มเนาะ เอาบ่ทันพี่น้อง <laughs> เฮ็ดนาหลายโพด เฮ็ดนาหลายก็เลยเอาบ่ทันพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะเบิดสุขุสุคนเด้อที่ติดตามรับชมคลิปของสบุญสะออนแต่ท้องฟ้าพี่น้องเอ้ยงามงามเนาะ บ่นะบรรยากาศยามแลงๆแดดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยผู้ ตะเวนส่อง อ้าตัว อ้าวมาพ้อกันยามแลงๆบาดนี่ ฮ่าเป็นจังใดเด้เนาะ <laughs> โอ้ยายป้าแล้ว <laughs> โอ้ไปไปไปค่ำละ โอ้ได้จักให้ละตอนแรกนี่ โอ้โห สาม ป้าเตอ คันเพิ่นบ่มาซอยนี่บ่ได้อันนั้นป่านนี้เด้พี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วก็พากันขึ้นได้ยันบ่เห็นหุ่งทางเมื่อ อ่าเป็นจังไดอีล่ะ เมื่อยบ่ลูก ฮะ <laughs> เออทางน้องเข็มเพิ่น ให้นอนพี่เลยบ่น้องเข็มนี่เนาะ <laughs> เอ้อหนักมืออยู่บ่ล่ะ อืมผู้ทางพ่อเพิ่นก็ได้ นอนคักนอนแน่เข้าก็ได้นอนถ่าน้องเข็ม <laughs> อืม อ่าโดยทางพ่อเนาะ โอ้ทางลูกชายพี่น้อง น้องมาเกี่ยวยามแรงๆพี่น้อง ลมคักลมแน่เลย หนักก็ห่วงนะว่าอันนี้ อ้าวบักล่ะ
โอ้ยสวัสดี
<laughs> เออเขานักห่วงพุ่นน่ะ
คักนักแน่
นักล่มจนเจ็บติ อ่าตอนนั้นนี่ห่วงบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย อืม นี่บรรยากาศยามแรงๆ อ่ะขึ้น ขึ้นแล้วเมื่อได้ยันคำทางเมื่อได้จืออยู่บ่ทางเมื่อ <laughs> เออใส่อีหลาต้นข้าวได้ลูกไอพี่ด้วย อ่าติโต อืมเป็นจังไดเด้ต้นข้าวว่าล่ะคือบ่ขึ้นไปเบิ่งเพิ่นปั้นข้าวลูก ฮะ อ่าสบายดีล่ะ โดยนักร้องน้อยเฮาบ่ร้องเพลงให้ฟังบ่มื้อนี้ ฮะ บ่ร้องเพลงอยู่ต่อเฟืองบ่มื้อนี้ ว่าล่ะ อายบ่ บ่ต้องอายเราปิ้นหลังใส่ร้องโลด <laughs> เด้ สิร้องอยู่บ่เพลงมื้อนี้ ว่าล่ะ ว่าอายไอ้ทอนนี่ เพิ่นอายได้แนมอายบ่ อืมอืมอืม อ่ะจับกล้องดูแม่สิถ่าย อ่าตัวบัดนี้มายืมกบก่อนบัดนี้ อ่าโหเลาะคันนาเด้อ อ่ะเอาบรรยากาศจังหน่อยกัน อืมเบิ่ง เจ็บคักปานยังพี่น้องเอ้ย บ่เคยพ่อบ่เคยได้เกี่ยวข้าวล่มจักเทื่อ ปีนี้ได้เกี่ยวข้าวล่ม บัดอยู่ทางเถียงผู้ก็เสียงปั้นวุ่นๆอยู่ ฮะ หากะหากะอากาศเย็นหน่อยติ อืม ทำไว้ได้ยามนี่ค่ะ บ่คือได้บ่คือยามมันแล้ง แม่น
การแจ้ง เพราะว่าแจ้งง่ายอยู่
<laughs> บัดหนาวเลยน่านแจ้งบ่ <laughs> เออเด้
ยามันเฮานอนเลยยามันนอกน้ำแจ้งยามัน
แม่ เกี่ยวบาดมือ
ฮะ
เกี่ยวบาดมือ
เบิ่ง ไปเฮ็ดได้อีหล่ะอันนี้ โอ้มาโลด เกี่ยว <laughs> บาดมือเจ้าของ อันยำใส่เบิ่งเบิ่งสิกึดเลือดให้เพิ่นก่อนพี่น้องขออนุญาตเด้อเนาะ อ่าเบิ่ง ยำใช่ละแปะใช่เออ อ่าเช่าเลยบาดนี้ อ่าหาอย่างได้โอ้มุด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 ครบ มุดแดงครบ อืมทมไปละ อ่าเป่าเลยจีเดียวก็เช่าอีหล่ะเจ้าเหยียบพักเด้อลูกเด้อเห็นบ่พักทางหลังเจ้าฮะ พักหอม อืม เบิ่งสิหาเนี่ยมัดให้ก่อนโอ้ เมื่อเมื่อพักอยู่เถียงซะเด้อล่ะเด้อบ่เกี่ยวก็อย่าเด้อพอละมันค่ำแหละ ป้ามามาเกี่ยวเข่าซอยแม่บุญเกี่ยวบาดมือซ้ำบาดนี่ เออเข่าเลิกบ่ได้เข่าเลิกปานใดหักเลือดเล่งพี่น้องเด็กน้อย นะเจ็บบ่ล่ะ อ่าอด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 จะในกะเศร้าเนาะ อ่ากึดเลือดให้ล่ะ อ่าไปพนังพักอยู่แล้วล่ะเด้อ โอ้ย เมื่ออยู่เถียงพุ่นละพาน้องเมื่ออยู่เถียงเมื่อเบิ่งเพิ่นปั่นเข่าเด้อสิได้จักสอบเด้อ ไปอ่าแต่พามื้อน้องเมื่ออยู่เถียงก่อนก็ได้อีหล่ะเด้อ อืมทางน้องเข็มเหยียบผักหอมเพิ่นเด้ออีหล่ะ อ่ะสบายดีป้าลุงก่อนลูกโดยเอาเมื่ออยู่เถียงถ่าเลยนางเด้อ อีหล่ะอยู่นี่บ่เจ้าเออเบิ่งเหยียบนานพักเพิ่นเด้อลูกเด้อ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเข่าน้อยนึง เดี๋ยวสิให้พ่อแม่เพิ่นก็ขึ้นคือกันแหละเพราะว่า ได้เวลาค่ำยามแลงเลย เฮาก็ อืมเสีย เกี่ยวบาดมือ โอ้ยนะ <laughs> บ่คุ้มแน่เนาะมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวบาดมือ <laughs> เออ ฮะ มาใหม่มาแหกมาเลยมาหน้าแม่บุญ <laughs> บ่บ่ข้าวน้อยหนึงเออ ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเท่าใดมื้อ มันมาหน้าแม่บุญ <laughs> เกี่ยวข้าวยอง เออ เออ อืม โอ้คันถือเกี่ยวต้นน้ำเฮานี่พอแห้ง
เกี่ยวเออที่เกี่ยวข้าวแล้วพ่อแห้ง
แม่น อ่าโอ้ได้หลายเติบแล้วนี่
ชวนเออ
เออไปขึ้นนะเจ้าก็ยันคำทางเมื่อ เออเพื่อสิเมื่อเด้ รถบ่อืม
ย่าน สิเอาโคมน้ำเอื้อยนี่แหละ
บ่เมื่อได้ไอ้เมื่อแล้วเพื่อเมื่อฮอดเฮือนฮอดซาน เออ
โคมเมื่อเรายังทำ
ได้ได้ได้เออ
ย่านรถขอกลางทาง
แม่นแม่นแม่นได้อยู่ดอก อืม ไปพี่น้องเอ้ยไป เบิ่งเบิ่งเลาะเบิ่งก่อนได้หลายให้ได้เพิ่นมาเกี่ยวมื้อนี้พุ่นน่ะ เอ้อเด้อพี่น้องเอ้ย ไปหลายให้เติบเฮ้ ยังทางพี่บัดนี้เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาลงมาเกี่ยวทางนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเกี่ยวซอยกับพี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้ได้สิบปอกพุ่นไหน ได้สิบปอกพุ่นไหน รวมมื้อเช้ามื้อแลงได้สิบปอกพุ่น ขนาดเกี่ยวข้าวล่มได้นี่
ถวยพอแห้ง
แม่นโอ้นี่ก็สามเด้มื้อเช้านี่ก็หกเจ็ด มื้อเช้านี่เจ็ด อืม
สามสิเมื่อป้าแล้วบาทนี่
ป้าเมื่อเที่ยงพูดแล้วสะปะ
เลย
อืม สิเมื่อเที่ยงซะก่อน หืมอยากได้มังยมเอาเมื่อดองไว้ล่ะ ฮะ เอาเมื่อดองบ่ลูก อืม ขึ้นเมื่อเที่ยงพุ่นละบัดนี้ไปค่ำเลยอีล่ะ
แมวให้เลยได้ลูก
อ๋อยังบ่พอบ่ลูก
ไปเอาไปได้ได้
ให้พ่อปิดให้ป้าสาวเฮา
อยากได้
น้องเข็มก็ได้เจ้าคน ระวังไหนมีทั้งต่อทั้งแตนบ่ อ๋อ
ไปเอาขึ้นเอาขึ้นบ่กระติกนี่
มาอีกบ่มืออื่นนี่
โดย
มาอันต้นข้าวอยู่น้ำกับเอื้อยบ่มืออื่นหรือสิมานำบ่เจ้า เอ้ยอยู่กับเอื้อยเด้อให้แม่กับพ่อมาเด้อลูกเด้อ <laughs> เอ้ไปขึ้นอยู่เตียงก่อนบัดนี้
เลย
ได้หลายให้เติบวันนี้พูดละขึ้น อยู่เตียงพูดละพี่น้องขึ้น เอาเงินนั่นยังให้เพิ่นก่อนให้ค่าน้ำมอกน้ำมันเนาะเดินทางไกลบ่ขึ้นบ่หลานกับป้า อืม ป้าน่ะมันยังนี่ต้นข้าว ฮะ เอาอยู่วะ ฮะสิเอาเมื่อกินอยู่วะเอาว่าข่อยสิเอาให้นี่ เอาโอ้ อะบัดนี้ก็ได้หลายให้ได้คันสุเจ้ามา จักสิได้ซ้ำใดนี่เนาะสิบให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นค่ำแล้วจักสิ ให้เพิ่นเอาโคมลงมาให้ ให้เพิ่นไต่เมื่อยามมันค่ำนำทางอะนะ
แม่นว่า
อ่าเบิ่งเดี๋ยวสิ
แม่นมาแต่เช้านั่นก็ได้
เดี๋ยวใส่เงินค่านั่นเพิ่นก่อน
หลายให้
ฮะ อ่าเออเออ เดี๋ยวสิให้เงินเพิ่นนั่น นั่นก่อน
บ่เอาหลายเด้อเอาแสนหนึ่งแล้วพอพอได้ใช้น้ำมัน
อ่า เอา เอาแสนหนึ่งยังไง
เอาแสนหนึ่งพอได้ใช้น้ำมัน
มาจ้างได้นี่อาจะ
บ่อยากช่วย
อันนี้นะอยากมาซอยเมื่อยซื้อใดอาจะให้อีหล่าไว้กินโรงเรียนนะลูกเด้อเอาอ่าให้เจ้าเด้อนี่เด้ออ่าเอาอันนี้กับบ่ให้ลายก็เอาให้ถือผู้ละแสนซะ
โดย เมื่อยก็ย่า บ่ บ่เอา
ให้เจ้าใส่น้ำมันน้ำมัน
เออเอาใส่น้ำมันนี่ก็พอ
อ่า อ่าให้ต้นข้าวอะไรเออเอออ่ะบ่ให้ลายก็หานี่ซ้ำนี่แหละ
ขนาด <laughs> เอ้ยเจ้าบ่ว่าแล้วนะล่ะ
เออเดี๋ยวสิ มาซอยกับเอามื้อหน้าก็มาใหม่อีกมื้อนี้ก็ให้เติมน้ำมันเนาะ
เลยขอบใจเด้อเอ้ย
โดยโดยอ่ะเดี๋ยวสิให้เอาข้าวเมื่อไว้กินน้ำพร้อมใส่เนาะพ่อบ้านเพิ่นอยู่ใส่เนาะบัดนี้จะเอาข้าวสารเมื่อกินน้ำอ่าฮะ
ใจละลาย มามามื้ออื่นจังเอา มามื้ออื่นจังเอา
ข้าวสารนะเพราะว่ามาหน่อยคนบ่
โดย โดย
อ่าอาจจะเอาจังสั้นก็ได้เนาะเพราะว่ามื้อนี้มันค่ำเลย
เออ
เพิ่นบ่อยากเอาเงินพี่น้องเอ้ยก็เลยให้เด็กน้อยว่าซั่นซะกับเติมน้ำมันอันนี้บ่แม่นจ้างเนาะเพิ่นอยากมาซอยว่าซั่นเพิ่นสิเอากล้วยเพิ่นมากินแต่ข้าวนะเพิ่นว่ามื้ออื่นสิเอาเพิ่นว่าเพิ่นนักรถแล้วมื้อนี้เนาะสั้นกะมื้ออื่นจังมาใหม่เด้อซั่นเด้อคันคือเว้าแหละคันว่ามีคนก็ถามให้แน่
โดยโดย
เนาะจังใดก็อ่ะขอขอบใจเด้อที่มาซอยเนาะ
กันเด้ อ
เนาะน้องเข็มเด้ออีหล่าเด้ออันนี้ไว้ให้เจ้ามื้อซื้อกินโรงเรียนเลยลูกเด้ออ่าเพิ่นก็มาซอยเพิ่นมีน้ำใจ
โดย ขอบใจแม่บุญแม่อวยพรให้แม่บุญนะแม่ลูก
นะเอาอวยพรมึงดู
อ่าอวยพรให้แม่บุญเนาะแม่บุญเอาเงินให้
นะอ่าอ่าอ่าลองมึงดูอวยพรเนี่ยบุญเด้อให้แม่บุญสิเนาะวะ
ขอขอบคุณคุณเด้อที่แม่ใหญ่ลูกพร้อมสิเอาเงินให้ลูกก็ได้ให้บ่ดีไม่แห้งบ่เจ็บอ้าคุณกว่าบ่มีให้เพิ่นมีอย่างกันยืนให้เพิ่นเป็นอำเภออำไส้ให้ลูกหลานและตลอดไปจงมาแต่ขอคุณไปหาและทาบรรเทาด้วยสา
โดยโดยอ่ะขอบใจคือกันเด้อเนาะมื้ออื่นเพิ่นน่ะ
ธุ
เลย
เอาเมื่อมานี่เราเป็นหยังเสือมื้ออื่นเนี่ยบ่ได้มา
มา
โอ้เอาอ่ะอันนี้ก็ถือว่าย่าน
มา
เอฟ ซี ค่ะแบบโอ้คือให้หน่อยแท้เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่อยากเอาพี่น้องไอ้แต่ก็อันนี้ถือว่าให้ค่าน้ำมันเพิ่นเนาะ
บ่ เอ้ยยังบ่อยากเอา
แหม
เออ
อ่ะขอบใจหลายๆเนาะ
คือใช่ว่าเอื้อยช่วยพาผู้ใหญ่เพิ่นไปช่วยน้องก็ยังช่วยได้
อืมโดยโดย
น้องก็คือเห็นน้ำใจของเอื้อย
โดยโดย
แสนน้องสิบ่มีก็น้องคือน้ำใจของน้อง
โดยโดยเนาะขอบใจอาสาสั้นกับญาติเพิ่นข้ามกลับเนาะโดยโดยอาสบายดีเด้อเนาะ
เออขอบใจละลายๆเด้ อกลับกัน
สบายดี
สบายดี
โดยสบายดีเนาะอ่าให้เพิ่นไปพี่น้องเอากล้วยไปใส่รถอีหล่ะป้าป้าป้าค่ำแหละ
เอ้ยไปลูกค่ำนะ
เพิ่นนะขึ้นรถเมื่อ เมื่อ คันนั่นก็เอาเมื่อมานี่เลยก็ได้เข้า โดยโดยอะ อะนาง ใส่โคมเอามาแล้วบ่ ป้ากล้วยนี่เพื่อเมื่อพุ่นซ้ำบ่ได้อุ้มมาเด้อ <laughs> เมื่อเมื่อใส่ตู้เย็นไว้อืม ป้าผู้ทางพุ่นกับปั้นเข้าสิแล้วแหละ จื้ออยู่บ่ทางเมื่อน่ะ เดี๋ยวสิให้เขาเมื่อชงฮอดวิทย์ห้วยนี่ย่านเจ้าบ่จื้อทาง
เอาเอามึงไงยังคุกนะเอาไว้
เอ อ
เอาไว้เตียง
เออ อืม อ่าคม <laughs> คำมืดเนาะ อ่าเดินทางปลอดภัยเงินเฮียดิ
เลยเอามาลูกแม่แม่มา
เออมื้ออื่นจะอยู่กับเอื้อยแล้วลูกเด้อ
เลยแม่ลูก
อ่าถือว่าให้เพิ่นเมื่อเติมน้ำมันกับให้น้องเพิ่นให้น้องเข็มพี่น้องเนาะ เอ้วันอาทิตย์จังมาไหมเจ้าเจ็บบ่มือน่ะ <laughs> มานาแม่บุญเกี่ยวเกาะมือ <laughs> กล้วยนี่แหละอีหล่ะรถเต้นซ้ำเด้อลูกเด้อ
เบิ่งดูมือเด้อลูกเด้อ
เออเฮ็ดนี่เอาเพื่องมาเอาเพื่องมาห้องมา
บ่บัดลงมาแล้วแล้วก็ลงนั่งนี่แล้วก็เอาใส่ตักเด้อลูกเด้อ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นยังไปเอาอันสิ้นเมื่อให้ปิ้งอยู่ เออ นะสิ้นนั่นเมื่อไว้ปิ้ง อันลาบเว้นเนี่ย <laughs> เออจงไว้นะ เออโดยโดยผู้ทางแม่เพิ่น สิให้เราเมื่อส่งวิทย์ห้วยย่านเจ้าบ่จื้อห้วย ให้เมื่อฮอดห้วยแล้วจังค่อยเมื่อเด้อค่อยไปค่อยมา เออ ค่อยไปค่อยมาเด้ออีหล่าเด้อ
มาปะบอกแม่บุญมาลูกมาปะกันเด้
โดยโดยอาเดินทางปลอดภัย
อ เลย
นะไป
ไป
เออ ไปแล้ว <laughs> ติดได้บ่ มีอยู่บ่น้ำมันฮะ
โอ้ยมีแล้ว
อ้าว ปั๊มดอกคูณเด้อคันสิเติมเพิ่นเท่าสี่ชั่วโมง อ่าไปเดินทางปลอดภัย อ่าบ๊ายบาย นี่ต้นข้าว เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้อเมื่อแล้วนะ สบายดีเจ้าไซ ไปอ่ะ ให้ทางพ่อเพิ่นเมื่อ ให้ทางพ่อบ้านเพิ่นเมื่อส่งเพิ่นฮอดห้วยหั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่ะไปไป เพราะว่าย่านนั้นพ่อน้องเข็มบ่จื้อทางเนาะให้เพิ่นเมื่อส่งฮอดหั่นแล้วก็ให้กลับมา อ่ะเดี๋ยวสะบุญขึ้นไปเบิ่งทางพุ่นก่อนมื้อนี้ อ่าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สะบุญกาขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของสะบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะขอบคุณขอบคุณในไลน์พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ถ้าบ่ได้แม่น้องเข็มมาเกี่ยวซอยกะป้าเด้อจักสิจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าคือเดิมเนาะลาพี่ลาน้องไปสะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี